ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ อ่ามาผมมาพอกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ วันนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะสีมาหยอดเหยื่อบองปลาอ้อยข้างหลังนี่ครับ วันนี้ก็สิเป็นเอ่อ ใกล้ๆคลองเก่าคลองโบราณครับหลังจากนั้นไปก็สิเป็นป่าทำเลเอ่อของหลวงเนาะครับเนาะเป็นป่าทำเลกว้าง วันนี้ก็สิตั้งอยู่ว่าเอ่อตั้งอยู่ที่ บ้านหนองใหญ่เนาะครับเนาะ บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับมาเบิ่งสูตรหยอดของผมเนาะครับเนาะ อันนี้ลองลองเบิ่งครับลองเบิ่ง มี มีของหวานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้ำเนาะครับเนาะห้ำกับอ่าห้ำอ่อนกับข้าวปะอ่าข้าวเปลือกเนาะครับเนาะ ผสมกัน วันนี้ผมได้ของเมานะครับ ข้าวหมากเนาะครับเนาะผมหาไอ้ กากเหล่าโทบ่พอครับบ่มีเนาะครับเนาะบ่มีไผกล้าเฮ็ดครับ ก็สิลองผสมเบิ่งว่า เวลาหนูกินมันสิมีการมึนเมาบ่เนาะครับเนาะ แทนที่สิใส่เหล้าขาวครับ แต่อันนี้ผมลองเบิ่งข้าวหมากซื่อๆเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแบบใดครับ <coughs> หวานแท้แหละ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับ โอ้ได้การครับ ผมสิผสมเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดหาเบิ่งครับ น้ำเหี่ยวออกเบิดแล้วมั้ง สีเมาบ่ล่ะ ยานคนแล้วเมาก่อน หากากเราโทษบ่ได้ครับ บ่มีกากเราโทษนะครับเนาะ ก็ลองเฮ็ดหาหาเบิ่ง กากเราโทษนะครับเนาะมาผสม ได้ยินแต่คนโบราณดอกเขาว่าว่า ใส่แล้วหนูมันกินมันสิเมา แล้วก็ มันจะอยู่นิ่งดีเนาะครับเนาะผมก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันสิแม่นคือเขาเว้าบ่ เดี๋ยวก็หูครับคืนนี้หูกันครับ ตามชมนำกันต้อนหยอดเหยื่อกันนะครับเนาะ เดี๋ยวก็พอหยอดเหยื่อแล้ว ก็ว่าสลัวสลัวผมก็ สียางเลยเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปหยอดปลาไว้ครับ ครับตามชมนำกันครับ นี่ครับ ห้วยกินอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิหยอดมันด้วยครับ เดี๋ยวนะ คันหยอดหยอดไปนะครับ ครับคันลักษณะ ผมหยอดเนาะครับเนาะผมหยอดผมสิหยอดอ่า ต้นอ้อยมันเอ็นเนาะครับเนาะแล้วมันจะเป็นภูมิทั้งล่างครับเวลาซองมันจะเป็นช่องเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ แต่ปัญหาคือ กล่องมันติดเอ่อ ทางล่างบ่ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขอหยอดนะครับ หอนครับท่านผู้ชม ครับทารุณน้ำกันครับ ครับคันเข้ามาต่างถิ่นเนาะครับเนาะก็ จะมี ของห่อนๆเนาะครับเนาะ มาฝากเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เดี๋ยวมาตั้ง ตัวนะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านเขมรเนาะครับเนาะ ก็ออกไปจากนี่ก็บ่ไกลครับประมาณจัก ประมาณโลโลนึงก็ฮอดปราสาทแล้วครับฮอดโตปราสาทเนาะ ครับก็สิมายาเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับเนาะ เด้อตายาย เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ก็ลูกหลานมาหากินก็ให้ลูกหลานมันมานเด้ อย่างก็ให้ปลอดภัยเห็นหนูก็ให้ได้สุตู้เด้อ เห็นหยังก็อย่าทักอย่าทวงให้ลูกหลานมันมาน คันลูกหลานมีโอกาสได้มาอีกก็สิเอามาฝากครับ อ่ะอีกจักหน่อยตายาย ฝากเนื้อฝากตัวน้ำแน่เด้อลูกหลานมาหากินอยู่ที่ก็ปลอดภัยครับ ครับก็ เสียนเจ้าที่เจ้าทางแล้วเนาะครับเนาะก็สิ พายางเบิงจักรอบก่อนครับว่าสิมานบ่เนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันครับครับไปลุ้นกล้องแรงนำกันครับ กองแรกบ่เข้าครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้น้องไปเบิ่งครับ
หายเลย
เฮ้ ลูกหายบ่
โห
ระวังมือนะ
มันหันหน้าใส่
ฮะ
ถึงแล้ว
ฮะ
บอกมันหันหน้าใส่
ระวังมือนะ
จะทะลุไปนี่
มันมันสั้นเด้ มาแล้วครับแต้มแรกกองที่ สาม เอือ ครับผลงานนะครับเนาะ ให้เบิ่งหลายบ่ได้ครับ แต้มแรกนะครับเนาะ อันหมานครับ กองที่สามเนาะครับเนาะกองที่สามก็ได้ แต้มหนึ่งเนาะครับเหลืออีกประมาณ เจ็ดแปดกล้องนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวตามชมน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่าจะ มีจากแต้มในค่ำคืนนี้ครับครับตามชมน้ำกันครับครับทางในนี้มีสองกล้องนะครับเนาะเดี๋ยวคอยไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวครับรอรอบมุมนะครับ บีบลงนะเด้อมัน โอ้โห
เอ็มหายดิอุ้ยหนีเจอละ เขาหัวเลยตัวนี้
เห็นแต่ตาครับตัวนี้ มาแล้วครับแต้มสอง นี่ไหมเหยียบเหยียบตัวนี้ลงนะอันนั้นมันพอแล้ว เออนั่นแหละเออ แนมไปเห็นครับ ครับมาลุ้นกันข้างนอกครับ ครับท่านผู้ชม แต้มสองนะครับบ่ใหญ่ปานใดครับ ครับตามชมกันไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับ เห็นมาต้นอ้อยเลย
อันหูเป็นตัว
ฮะ
หูเลย
เห็นแล้วเห็นแต่หูมัน <coughs> โอ้ หูบ่
หู หายแล้วพี่
ฮะ
คนลุกน้ำเหมือน
เห็นลูกดอกบ่ครับ
เห็นลูกดอก ดึงเลยบ่ล่ะ
ดึงได้ค่อยๆดึงออก เขาหาเป็นบักอยู่
อุ้ยงัดยังแห้งเลยพี่
โอ้ยเห็นแต่ หูน้อยๆ มันน่ะก็ถือเคยวะ วัดดวงเลยไรตาล
บ่ แม่นละพี่มันคือ
ถึงกับจบครับ ต้องงัดต้นไว้นี่ออกวะ อันเดียวนะ ว่าเอ้าแม่นบ่วะเห็นแต่ตาแป๊บๆ เออ
รู้เลย
จะได้หัวแลนหนีมา ออกมา
โอ้โห
หึ
มันเสียเลย
แม่นแบบไหนอ่ะ
เท่านี้แม่นหูมันเบิดเลยเท่านี้
ระวังกัดมือนะ
เมื่อกี้ เดี๋ยวหัวละ
ยานที่สุดครับยานมันกัดมือครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวให้น้องเอาออกมาก่อนนะครับเนาะ ช็อตนี้ยาวๆครับ
สูงแห้งสิ
อ่ะเอาอีกดอกหนึ่งหมุนเอา
อือ
อันเนี้ย ดอกนี้หมุนเลยอ่ะ เอาผลงานท่านผู้ชม เอื้อเกือบซ้ำปมมือครับแต้มที่สามครับ
พี่
ถือป่ะ
กัดอ่อยเลย
ครับถือว่าหมานด้วยครับ ก็ รอบแรกเหลืออยู่สองกองเนาะครับในห้วยอันนี้ แต่หนูคิดว่าน่าสิหลายอยู่ครับท่านผู้ชม กัดอ้อยขบขาบขบขาบอยู่ครับ ครับเดี๋ยวตามชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ว่าจะมีแต้มให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกบ่ครับ ครับมื้อนี้สามนัดสามโตเลยครับอย่างหมานนะ ด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห เราแต่ว่าเตะรุ่นทางแห้งครับ ดู โอ้ย เออ ถึงดินแกนครับท่านผู้ชม โอ้ให้เบิ่งแต่หางเนาะครับ ให้เบิ่งหมดบ่ได้ครับโอ้อันนี้แต้มที่ เอ่อ แต้มที่สี่ครับ มันมันครับมื้อนี้ ครับรอบแรกแล้วครับเนาะกับผลงานสี่แต้มครับ เปาะถึงเปาะถึงครับ ครับกะที่เอ่อ นางพัก ถอนขนหนูแล้วเนาะครับเนาะกะสิไปต่ออีกรอบนึงครับ แล้วก็สิพากันมาเห็ดเห็ดกินเนาะครับเนาะ อย่างกินข้าวในจักโตพอมีแห้ง ครับเดี๋ยวขอพักก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยไปย่างรอบที่สองนำกันครับ ถ่ายชมถ่ายเบิ่งนำกันนะเด้อ อย่าฝ่าวหนี้ไปใส่นะครับ อืม หางใหญ่ๆครับ ครับก็มาเบิ่งปลาอ้อยรอบสองเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจะมีตัวบ่ครับครับตามชมนำกันครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ครับโอ้ยรอบสอง มือหางน้อยๆครับตัวนี้ บ่ใหญ่ครับ สองเนาะครับเนาะ รอบรอบสองน้ำปลาอ้อย เห็นตัวเดียวครับแต่ก็เห็นแลนหลายตัวอยู่ ยังห่องอยู่เลยครับ ก็น่าจะเป็นชุดลูกๆมันแหละครับ ครับเหลืออีกสองกองครับกับปลาหญ้าคาขางคลองเนาะครับเนาะ ครับตามชมน้ำกันนะครับเด้ออย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่าหนี้ไปไสเด้อครับ เอ่อน้องเขาว่าเขาเห็นโตใหญ่ กองสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวตามเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะครับเนาะ ครับตามชมน้ำกันครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต่หนูหน่อยหนูใหญ่ เออ ใช่ละ เอา ครับมาเบิ่งแต้ม ที่ห้า อุ้ย บ่ใหญ่ครับตัวนี้ลูกมัน ว่าแต่แม่มันครับ ครับสีมาสรุปผลงานแล้วครับเนาะ กับ เมื่อคืนครับ ตั้งแต่ตีสามอยู่คนเดียวครับ น้องกลับไปกรีดยางเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับแม่นหาว่าผมคุยแล้วเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับผมพอกันคลิปหน้าครับ